บุคคลผู้ให้ทานนิดหน่อย รักษาศีลนิดหน่อย ไม่เจริญสมาธิภาวนาเลย เมื่อตายไปแล้ว ถ้าไม่ได้กลับมาเกิดเป็นคนอย่างโลกมนุษย์นี้อีกนะครับ ก็ไปเป็นเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน หรือไม่อย่างนั้นก็ตกนรกนะครับ ให้ทานนิดหน่อย รักษาศีลนิดหน่อย ไม่เจริญสมาธิภาวนา ก็คือ ปุถุชนคนทั่วๆไป ทำบุญตามกาลตามเวลาบ้าง บุญผ้าป่า บุญกฐิน บุญต่างๆก็ใส่ซอง ตามที่ ถูกชักชวนตามที่ได้รับการเชื้อเชิญมา โดยไม่เริ่มต้นจากศรัทธาของตัวเองที่แท้จริง นิดๆหน่อยๆ ไป รักษาศีลก็ไปรับศีลจากพระ ในวันสำคัญ